สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Alan Wake นะฮะ หลังจากที่อยากเล่นมานานตลอด สอง ปีนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เล่นสักทีนะฮะ รอบนี้เราจะมาเล่นกัน ไม่ใช่เราสิ ผมจะมาเล่นนะฮะ เอา normal ก็พอมั้งนะ โอ้อยากเล่นมานานแล้ว Alan Wake ในที่สุดก็ได้ เล่นสักทีนะฮะ
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations.
อืม Microsoft Game Studio Present ทีแรกก็ไม่กะจะ cast หรอกเกมนี้นะฮะ
They're antithetical to the poetry of fear.
อยาก เล่นมากๆนะฮะ แต่ว่า คน
In a horror story, the victim keeps asking why,
เออ คนคนซื้อให้ เขา อยากอยากให้ cast นะฮะ
but there can be no explanation, and there shouldn't be one.
ก็ เลย จัดให้เขาหน่อยนะฮะ โอ้โห
The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end.
แน่ป่านนี้แม่ง นั่งยิ้มอยู่มั้ง โอเค Remedy Game
My name is Alan Wake.
ค่ายเดียวกับ Max Payne สอง
I'm a writer.
นะ ถ้าจำไม่ผิด ผมคือ Alan Wake และผมเป็นนักเขียนนะฮะ Alan Wake ว้า
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards.
ก็
So yes, it began with a dream.
ความฝัน
Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
ตอนนี้อลันก็กำลังเพื่ออ้าวกำลังขับรถอยู่แล้วก็ชนเข้ากับ คน
I'd seen the hitchhiker too late.
ตายไปน่ะ เฮ้ย ลุกขึ้นมาก่อน ตายไปเนี่ยต้องยืนทำอะไรกลางถนนขนาดนี้วะ
He was dead.
อ้าวเขาตายแล้ว
I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
เฮียเขาบอก อ้าวเฮียไฟดับ อ้าวเฮียอะไร เกิดอะไรขึ้น หน้าผีเหรอ หายไปแล้วครับ โอ้โห ขนลุกขนลุก ตอนนี้ปิดไฟเล่นนะฮะ เวลาเท่าไหร่ไม่รู้
Suddenly, his body was gone.
Episode one Nightmare
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
อ๋อ โอ้ จะได้เล่นแล้วเว้ย ขยับได้ยัง เย้ ขยับได้แล้วเว้ย Look up to the light โอเค มองขึ้นไปที่แสง อ่า no อย่างนี้แหละดีแล้วฉันทำอะไรนี่เมนู option โอเค ไม่เป็นไร use อ่า อะไรอะ hold shift to spin กด shift เพื่อวิ่ง อ่า รู้รู้ อันนี้พื้นฐานอยู่แล้วทุกเกม ไอ้นั่นที่โดนชนก็ตายหายไปแล้ว และตอนนี้เราก็ เออบรรยากาศเหมือน Silent Hill เลยเว้ย มืดตื้อๆนะฮะ ไป เดินไปข้างหน้า
I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
ต้องไปที่ lighthouse ต้องไปที่ประภาคาร ประภาคารนะฮะ ไม่ใช่ภัตตาคาร ถ้าไป <laughs> ถ้ามีภัตตาคารอยู่ในที่แบบนี้ก็ เอ้ย อะไรแบบ ถ้ามีภัตตาคารอยู่ในที่แบบนี้ก็คง
Bridge had collapsed.
เออแวะกินข้าว นะ
I'd have to find another way to the lighthouse.
อะไร coffee thermos เก็บทำไมวะ เราต้องไปที่ภัตตาคาร เอ้ยประภาคาร เอ้า คนหายอลัน เอ้ย นี่มันอลันนี่หว่าใช่ป่ะ หน้าเหมือนอลันเลยอะ อลันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้เราไป อ่ะ ไอคนที่โดนชนเมื่อกี้แม่งลุกขึ้นมาละ ไอ้เหี้ย ลุกขึ้นมาพร้อมขวาน อุ้ยเหี้ยโผล่อะไรตรงนี้เนี่ย
Even recognize me, do you, writer?
หนี หนี
You think you're God?
อะไร
You think you can just make up stuff?
เฮ้ย ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจชน ขอโทษ จะตามมา ขอโทษ เอาล่วง เอา ไป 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 โดดรออะไร โดด เฮ้ย เฮือ ล่วงลงมา อ่ะ <laughs> วิ่งไม่ทันไปไหนเลย ล่วงลงมาตายซะละ ทำไม อ่ะ เห็นนันฟื้น พร้อมขวาน จากฉากเดิม <laughs> วิ่งไม่ทันไปไหนเลย ล่วงลงมาตายซะละ โห ไป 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 กูไปแล้ว ไม่หันกลับไปดูละ ลาก่อนเพื่อนเอ๋ย ลงดีๆ ค่อยๆลงอลันเวก ไหนดูดิ อ่า มันก็หันไป กูไปแล้ว กูไม่รอแล้ว ค่อยๆลง ค่อยๆลงด้วย อี๋ โอเค checkpoint reach อ่ะ ทาคานาชิริกะ เล่นโอสุนะฮะ แหม กด spacebar เพื่อกระโดด เอา มาดักหน้าอีก เอาไงเนี่ย Press shift and L key to dodge หลบอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเฮ้ย กูหลบเป็นเว้ย เอาดิ เอาเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย ไอ้เหี้ย เกือบโดน <laughs> มามามาเอาหายไปแล้ว Good work sir
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
เอาเอาไงเนี่ย เยส ประตูเปิดให้ ประตูเซเว่นไหมเนี่ย อ๋อ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะใช่เซเว่นนะฮะ มี มีแต่ป่าความมืดและแสงไฟเล็กน้อย อะไรเลยเนี่ย
Die by the hands of your own creation.
มาว้าใส่กูอะไรเนี่ย What the fuck อยู่ทำไมล่ะครับ วิ่งสิเหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง วิ่งนานไม่ได้เหนื่อย ค่อยๆวิ่ง อ่า วิ่ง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 เร็ว เหี้ย แม่งตามมาแล้ว ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ มันใช่สัตว์ประหลาดวะ เฮ้ย ไฟอยู่ข้างหน้า ต้องไปสู่แสงสว่าง เดิน เดินไป เอ้ย ไม่เดินละวิ่งเลย อ้าว ไฟแตกอีก โอ้โห ใครเปิดหนังโป๊ให้ใครดูเนี่ย อุ้ย วิ่งข้ามสะพาน อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวดิกูเหนื่อยอยู่ใจเย็นเพื่อน แม่งตามมาแล้ว hurry เออ กู hurry อยู่ ใจเย็น แล้วมึงเป็นใครวะเนี่ย จู่ๆมาช่วยกู เออ ขอบคุณ เป็นใครไม่รู้แต่ช่วยกู ถ้าทางจะเป็นคนดีนะ มึงชื่ออะไรวะ มีเมียยัง แฟนสวยเปล่า มิสเตอร์เวก
Quickly, get inside! There's no time to lose!
โอเค มันให้เราเข้าไปข้างในนะ รู้ รู้สึกเหมือนมันจะรู้จักเรานะ เราดังไง เราเป็นนักเขียน เอา
Oh no!
โอ้ shit no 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 ยิง
Stop!
หยุดนะเว้ย
No!
ยิง
Damn it, die!
ตายสิวะ ตายตาย มึงสิตาย โอ้ ตาเหลือกเชียว ไม่มี ไม่มีเลือดเลยนะฮะ เฮือโดนสับ เฮ้ย อย่ามองกูสิวะ เอาชิบหายแล้วทำไงเนี่ย
Was trapped. There was no way out.
นี่มันกับดักชัดๆไม่มีทางออก อะ อะไร ตุ๊กตาบนทีวี ได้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  ตาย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  ทำไมมึงแช่งกูอย่างนี้ล่ะ โอ้โห เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น แมวน่ะ อุ้ย อะไรเนี่ ย
Cabin was a death trap. I had to get out.
เฮ้ย I had to get out ไอ้เหี้ยเรากูจะเอาทางไหนเนี่ย ประตู ประตูเปิดไม่ได้อีก damn it โอ้ย โอ้ย ทำไงดีอะลัน อุ้ย โดน เจ็บ เจ็บ เอา เยส แสงสว่างเปิดทางให้
Follow the light.
follow the light ตามแสงสว่าง โอเค ตาม ต้องไปสู่แสงสว่างขาวสะอาด เอาทางไหน เนี่ย
You are hurt. You should go into the light.
You are hurt you should get out to the light you only safe เนี่ย
You are only safe there.
โอเค เมื่อมึงเจ็บ มึงตรงไปที่แสงสว่าง และตรงนั้นจะช่วยมึงได้ ตรงนั้นมันจะเป็นที่ปลอดภัย อ่า Stay in safe อ้าวเหี้ย ยังไม่ทัน ยังอ่านไม่ทันจบ
Well done. I have something important to tell you. It goes like this.
มี บางอย่างจะบอก
For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been.
อืม
To its ports I've been. Do you understand?
ไม่ I don't understand นะ
No.
Follow my light.
<laughs> คิดเหมือนกูเลยอลัน Follow my light โอเค ให้ตามแสงสว่างของมัน แล้วมันเป็นใครวะ จู่ๆมาพ่นแสงใส่หน้า เป็นพลเอกคิสรุ เอ้ย ไม่ใช่
I entered your dream to teach you.
ดูวันพีซมากไปโทษโทษ
The darkness is dangerous. It's sleeping now.
ความมืดมันอันตราย
When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing.
ไงเนี่ย เฮ้ยกระสุนเว้ย
The hitchhiker has been taken over by the dark presence.
revolver ammo เก็บมาเยอะๆ เก็บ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  เก็บอ๋อ
You can't hurt him now.
เต็มเฮ้ย ไอ้เหี้ย ผีตกใจ
The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again.
อ๋อ อ๋อ
Here, take the light.
มันบอกว่าถึงจะเป็นแค่ผีแต่มันก็ยังมีเนื้อหนังอยู่นะฮะ
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
Burn the darkness away โอเค burn อย่างนี้เลยใช่ไหม ส่องมันไป ส่องหน้าเลยสิ หน้าขาว หน้าขาวๆหน่อย ส่อง อ๋อ แบตหมด แบตหมด ใส่แบตก่อน ส่องหน้า ส่อง เยส ความมืดกระจาย
You did it.
ให้ทำได้
Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him.
เมื่อไม่มีความมืด มาปกป้องมันแล้วมันก็
He can't be saved. He's still a threat. He is Still your enemy. Here, take the gun.
เออมันก็แค่ศัตรูนะมันแค่ศัตรูกากหยิบปืนขึ้นมายิงแม่งเลยไม่ต้องสงสัยอืมอืมอืมโอ้กระหน่ำไปหมดแม็กเลยเว้ยกด R reload tab R reload faster อ๋อกดรัวๆจะ reload เร็วขึ้น
Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now.
อ่าไปไหนก็ไปไปกูมีปืนกับไฟฉายละขอบคุณ
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
สำหรับปืนและ ไฟฉาย อ่า ถ้าเป็นเซเว่นคงไม่มี
The lighthouse was the last safe place on Earth.
ให้กูแน่ ยังไงก็ขอบคุณนะพี่แสงสว่างที่ให้ปืนและไฟฉาย Follow the light ปลดล็อก achievement เลยทีเดียว ไป เดินต่อไป
You made me this way.
อะไรเฮ้ยความมืดมา อืมเอาล่วงไปตายเอ้ยเอ้ยมันยังไม่ตายสัตว์อืมไปไหนไปไหนไปไหนล่วงไปซะ reload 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 เหี้ยเกมนี้ถือว่าภาพสวยมากนะสำหรับเกมเมื่อสองโอ้ยเหี้ยเกมเมื่อสองปีที่แล้วกูก็ตกใจ กูก็ตกใจลองเสียงหลงเลยแต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ก็ตกใจนะของแอะทำอะไรใจเย็นกูเล่น American Nightmare มาเว้ยเอ้ยเหี้ยถ่านหมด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 อืมสามอ่าฮ่าฮ่าเอาเอาแบตเตอรี่เอาแบตหมดชิบหายแล้วไอ้สัตว์ถ่านกู recharge เองได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดได้กล่องแดงเยสกล่องแห่งชีวิตเก็บเก็บให้หมดและเราก็ได้เปิดอะไรมา flare gun เยสแจ่ม
Just like.
เอ๊ะมึงจะตายเหมือนกูไม่กูไม่ตายมึงหรอกเว้ยกูหล่อไม่หล่อทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆส่องเดี๋ยวถ่านหมดยิงตัวที่นี่ออกไปก่อน reload reload ยิงยิง headshot ตายซะไอ้เบือกฮ่าฮ่าจะ reload ทำไมเออ reload ครั้งเดียวก็พอละเฮ้ยทำอะไรของมึงอะขึ้นมาขึ้นมาทำไมลงไปกลับไปสู่นรกที่มึงอยู่ซะเออนั่นแหละไม่ต้องยิงให้เปลืองกระสุนแต่กูก็ยิงไปแล้วนัดหนึ่ง <laughs> ไปต่ออยู่ได้ไม่ไม่ไม่กูไม่ตายกูไปละขี้เกียจมาสู้กับมึงโดดอีเอาโดดลงไปสิ
I can keep this up forever.
อะไรอีกเนี่ยมึงเป็นใครกูแค่ขับรถชนมึงหน่อยเดียวมึงจะตามฆ่ากูให้ได้เลยใช่ไหมไอ้เหี้ยโอ้ไปเนี้ยอยู่รออะไรเอ้ยเอ้ยถังถังถังหลบโอ้รถกระเด็นมาเป็นคันเลยไม่เอาน่ะอีรถอีกแล้วไอ้เหี้ยรถตู้เฮ้ยเหนื่อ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 ยเดี๋ยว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 มี skill ให้กู up ปะเนี่ยเอ้ยเอาเฮ้ยเหี้ยไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นหลงหลงไปเร็วไปเร็วไปเร็วเหนื่อยเฮ้ยกาแฟแดกหน่อยอีนิดนึงจะถึงแล้วเว้ยอลันเก็บ coffee เฮ้ยแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยวิ่งเร็วเพื่อเป็นการกวนตีนมันนะยิง flare gun ใส่แม่งเฮ้ยเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว <laughs> อะไรเลยเนี่ย อ่า ความมืดหายไป <sighs> เหลือแต่อลันที่อยู่ในประภาคาร และเขาจะไปไหนต่อ ว้าประภาคารส่องสว่าง ขาวเหมือนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะฮะแหม่ เอาเฮียไฟดับแล้วไง เอาทำไงเนี่ย เฮ้ยอะไรอยู่บนหัวอลัน เฮ้ยอลัน เขาอยู่ที่นี่ฮะใครอยู่ที่นี่อลัน ตื่นได้แล้ว
<gasps>
<gasps> โอ้
Baby, just another nightmare.
โอ้ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
Everything's fine. You dozed off.
ทุกอย่างมันโอ เค
Right. Anything more than dozed off would be news for everyone.
กูยังไม่จบหรอก
Cheer up, handsome. We're here.
เชื่อฉันเราอยู่นี่แล้วอยู่ไหนวะ อืม พอใช้ได้ ไฟฉายและปืนคู่ใจว้า เราอยู่ที่ Welcome to อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> เมืองชื่อเมืองอะไรสักอย่าง โอเค แน่สวยใช้ได้